ดูหน้าเขานะคะดูหน้าเขานะคะแม่บอกว่าชาดื้อกับแม่หรอฮะ แม่เขาบอกว่าชาดื้อกับแม่ ไม่ให้เลี้ยงชาชาแล้ว แม่เขาบอกว่าชาดื้อกับแม่ไม่ให้แม่เลี้ยงชาแล้ว ชาดื้อกับแม่ไหมลูก ฮะหูเบาๆไม่ดื้อ ไม่ดื้อเลยใช่ไหมให้เลี้ยงชาต่อไปใช่ไหมครับไหนใครว่าชาดื้อ ฮะชาไม่เหมือนใครเนอะลูกเนาะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองชาไม่ดื้อใช่ไหม หันมาคุยกับแม่หน่อยแม่เลี้ยงต่อแม่เลี้ยงต่อหันมา แม่เลี้ยงลูกแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงหันมาหันมาหันมา บอกเขานะคะแม่มุ้ยบอกเขาว่าจะไม่เลี้ยงชาชาแล้วนะ <laughs> เขาทำหน้ารู้สึกผิดแม่มุ้ยสงสารเลยอะเขาทำหน้าแบบอย่างนี้เลยนะนี่แม่มุ้ยบอกว่าจะไม่เลี้ยงเฮียชานะคะแม่มุ้ยบอกว่าจะไม่เลี้ยงเฮียชาแม่มุ้ยไปอ่านคอมเมนต์แล้วแม่มุ้ยก็บอกว่าจะไม่เลี้ยงชาแล้วนะชาขอโทษแม่เสียงดังดูหน้าตาเขาดีดูดูโอเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกสะกิดสะกิดนะคะเลี้ยงอยู่ลูกเลี้ยงอยู่ ไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนโอ้ น่าเศร้าเลยเหรอ น่าเศร้าเลยเหรอลูกเหรอชาน่ารักใช่ไหมชาไม่ดื้อกับแม่นะลูกนะโอเคไหมไม่ดื้อกับแม่นะโอเคไหมสวัสดีเบาๆก่อน โอ้นี่เบาแล้ว <laughs> ทำไมอะลูก ฮะ แล้วชาก็อย่าดื้อกับแม่ ชาต้องเชื่อฟังแม่ เข้าใจไหม แม่ยอมรับที่ชาแยกเขี้ยวชาก็ต้องยอมรับที่แม่เป็นไบโพล่าโอเคไหม โอเคเปล่าโอเคก่อน โอเคนะลูกนะ โอ้น่าเศร้าเลยเหรอลูกเหรอน่าเศร้าแต่เช้าเลยเหรอฮะอ่านคอมเมนต์เหรอแม่อ่านคอมเมนต์ให้ชาชาฟังใช่ไหมเขาบอกให้ชาชาไปปล่อยวัดใช่ไหมเป็นเขาเขาไม่เลี้ยงหรอกใช่ไหมเออแล้วทำไมแม่ยังเลี้ยงชาลูกทำไมแม่ยังเลี้ยงชาชาไม่ต้องหอม แล้วชาก็อย่าดื้อ เป็นเฮียชาที่น่ารักรู้เรื่องไหมเป็นเฮียชาที่น่ารักรู้เรื่องไหมเต้าชาของแม่รู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม รู้เรื่องก่อนโอเค เก่งมากครับ ไม่ดื้อกับแม่ไม่ดื้อกับแม่ไม่ดื้อกับแม่เก่งที่สุดครับ รักแม่ไหมบอกก่อน รักแม่เก่งมากเต้าหมอมันเขี้ยวตาเศร้าเชียวหมาเอ้ย